ใครเตรียมให้เยอะเจอยู่กะลำหนึ่งอยู่กะลำหนึ่งเสีย อยู่กะลำหนึ่งปูกเครนเนิมเครนเนิมเครนเนิมเสีย เสียไล่เตนึงก้อยโค้งก้อยออกนึงยาแกตัวยาแกตัวปะหักหนึ่งเสียไปเลียไล่เตนึงไล่ไล่เตนึงสมากะลำให้หนึ่งอย่าแปนเต้ายุ่งตอกใส่อยู่เถอะ
บ้านดง แผ่นดินแห่งภูเขาของชาวลัว ชีวิตของผู้คนที่นี่ต่างก็งอกงามขึ้นมาจากผืนดินและแผ่นน้ำ ความเปลี่ยนแปลงใดๆที่เกิดแก่ขุนเขาธารน้ำต้นไม้ใบหญ้าหรือแม้แต่สัตว์เล็กๆอย่างหนอนและแมลงใต้ดิน ล้วนมีผลสะเทือนต่อท้องทุ่งแห่งชีวิตบ้านดงนี้ หากเป็นคนรุ่นพ่อของสแก คงจะแก้ปัญหาดินตายด้วยการเปิดป่าถางที่ทำกินใหม่ แต่สแกรู้ดีว่าเขาไม่สามารถทำเช่นนั้นได้อีกแล้ว เพราะบ้านดงเหลือเพียงป่าต้นน้ำผืนสุดท้ายที่จำเป็นต้องรักษาไว้ เพื่อเป็นแหล่งสายน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตคนภูเขานับร้อย รวมทั้งชาวลัวแห่งบ้านดงนี้ด้วย การจะซื้อปุ๋ยมาใส่ดินที่เสื่อมสภาพแล้ว คนดงดอยเช่นเขาก็คงไม่มีเงินมากพอที่จะซื้อได้ ถึงแม้หนทางการฟื้นคืนความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ไร่นา ดูเหมือนจะตีบตันไปทุกทาง แต่สแกก็ไม่ยอมจำนนต่อปัญหาเหล่านี้ สแกและคนบ้านดงก็เหมือนกับชาวเขาเผ่าอื่นๆที่จำเป็นต้องเลี้ยงชีวิตด้วยการทำไร่ตามเขตพื้นที่ลาดชัน ในระยะแรกของการใช้พื้นที่นั้น หน้าดินยังมีแร่ธาตุอาหารอยู่มาก จึงให้ผลผลิตต่อไร่สูง แต่เนื่องจากความลาดชันของพื้นที่ จึงทำให้ผืนดินรับลมและแสงแดดโดยตรง จึงง่ายต่อการสูญเสียหน้าดิน ดินภูเขาจึงใช้เพาะปลูกได้เพียงหนึ่งหรือสองฤดูกาลดินก็จืดแล้ว ชาวเขาจึงจำเป็นต้องหาที่ดินผืนใหม่ที่สมบูรณ์กว่า กรวดดินโคลนเหล่านี้ถูกน้ำฝนชะลงมาจากเขาสูงที่ปราศจากหมู่ไม้ใหญ่คอยยึดเหนี่ยวหน้าดินไว้ ยิ่งสายฝนกระหน่ำแรงเพียงใด ก็จะชะเอาความสมบูรณ์ของผืนดินให้หายไปกับสายฝน พร้อมกับความแห้งแล้งที่คืบคลานเข้ามาสู่แผ่นดินไทยมากขึ้นทุกปี
เก็บน้ำแม้จะมีน้อยก็ คุ้มที่จะใช้น้ำที่มีน้อยเนี่ยมามาปลูกหญ้าแฝกให้มันขึ้น แล้วทีหลัง เวลาปลูกหญ้าแฝกให้ขึ้นแล้วดินที่นี่จะมีความชุ่มชื้นมากขึ้น สามารถที่จะทำการเพาะปลูก ใช้เป็นเป็นประโยชน์เพิ่มเติมสำหรับชาวบ้านที่จะมา มาทำการเพาะปลูกมีรายได้เพิ่ม เมื่อมีรายได้เพิ่มขึ้นเขาก็เขาก็ ทำเอง พัฒนาอย่างนี้ได้ มากขึ้นทุกที
บนเส้นทางกว่าหมื่นกว่าแสนกิโลเมตรตลอดระยะเวลา ห้าสิบ ปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปบนแผ่นดินสยามจึงทรงทราบว่าผลผลิตต่อไร่ของเกษตรกรไทยลดลงอย่างเห็นได้ชัด ในช่วงสิบปีที่ผ่านมาทรัพยากรธรรมชาติที่เคยอุดมสมบูรณ์ให้ความร่มเย็นแก่พระสกนิกรก็ผันแปรเสื่อมโทรมไปทีละน้อยโดยเฉพาะปัญหาการชะล้างพังทลายของผิวดิน ซึ่งนับวันจะทวีความรุนแรงมากขึ้น จนอาจกลายเป็นมหันตภัยต่อแผ่นดิน
เงานี้ ลึกลงไปหน่อย คือถ้าดินอยู่แค่นี้ก็ต้องอยู่พื้นดินแต่ว่าถ้าจมลงไป เริ่มจมแค่นี้สักห้าเซนติเมตร
หลังคาบ้าน
แล้วก็ค่อยค่อยเลิก ให้ลึกลงไป อาจจะทนหนาวได้มากขึ้น
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตระหนักดีว่า คุณภาพดินที่เสื่อมลงไปทุกปี ย่อมหมายถึงการเพิ่มพูนความทุกข์ยากของชาวไร่ชาวนาไทย ด้วยความห่วงใยประชาชน พระองค์ทุ่มเทพระสติปัญญา หาหนทางหยุดยั้งการพังทลายของหน้าดิน ดังนั้นเมื่อดร.กิมชอเจ้าหน้าที่ธนาคารโลกนำความกราบบังคมทูลเกี่ยวกับคุณสมบัติพิเศษของต้นหญ้าเล็กๆเหล่านี้ ว่าสามารถป้องกันการชะล้างพังทลายของผิวดินได้ ทั้งยังช่วยรักษาความชุ่มชื้นใต้ดินได้ดีอีกด้วย ที่สำคัญหญ้าแฝกยังเป็นพืชที่ปลูกง่าย จึงช่วยประหยัดต้นทุนค่าใช้จ่ายไปได้มาก เมื่อนำไปปลูกก็สามารถเห็นผลได้ภายในหนึ่งปี เหมาะสำหรับเกษตรกรที่จะรับภาระดำเนินการได้เอง โครงการวิจัยและขยายพันธุ์หญ้าแฝกจึงเกิดขึ้นโดยพระราชดำริ และมีหน่วยงานต่างๆรับสนองพระราชดำริไปดำเนินการอย่างเร่งด่วน ด้วยระบบรากที่หยั่งลึกลงในแนวดิ่ง และสานพันกันแน่น จนสามารถเป็นกำแพงคอยยึดเหนี่ยวดินไม่ให้เกิดการพังทลายจากแรงปะทะของสายฝน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเคยมีรับสั่งเกี่ยวกับหญ้าแฝกว่า ต่อไปหญ้าแฝกจะเป็นกำแพงชีวิตที่ช่วยปกป้องบ้านเมืองให้รอดพ้นจากการพังทลายของแผ่นดิน ช่วยกรองพื้นผิวดินที่มีประโยชน์แก่การเกษตรไว้ให้ชาวไร่ชาวนา ทั้งยังช่วยลดตะกอนดินทำให้แหล่งน้ำต่างๆใสสะอาดอีกด้วย หลักการอนุรักษ์ดินด้วยหญ้าแฝกนั้น คือเมื่อฝนชะดินให้ไหลไปตามความลาดชันของพื้นที่ จนมาถึงแนวหญ้าแฝกที่ปลูกอยู่ตามแนวระดับอย่างหนาแน่น หญ้าแฝกจะช่วยกั้นน้ำและกรองตะกอนดินไว้ ทำให้เกิดชั้นดินขึ้นตามธรรมชาติ น้ำจะไหลช้า